สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาทำการเปลี่ยน ไฟหรี่ Isuzu Four Series นะครับ เนื่องจากไฟหรี่ข้างซ้ายขาด
มองเห็นไหม
มองเห็น เริ่มด้วยวิธีแรกนะครับ
จับจับแบบนี้
จับ เห็นเงี้ยงนั้นไหมครับนั่นแหละ แล้วก็หมุนข้างซ้ายข้างขวาใช่
หมุนทางขวา
หมุนข้างขวาใช่เหรอ
ใช่ แป๊บหนึ่งนะ
นะครับ
อ๋อหมุนทางซ้าย
ช่างเจครับหมุนทางซ้ายหมุนออกมาเลยแกลกหนึ่ง โอเคออกมาแล้วครับ
มาดู
นี่ก็เป็นหลอดขาดนี่ก็เป็นหลอดที่เราซื้อมานะครับ ประมาณนี้ อ่าจะเป็น หลอด สิบสองโวลต์ สิบวัตต์นะครับ ขั้วอะไรไม่รู้บอกทางร้านว่า
เอา เดี๋ยวนะ
หลอดไฟหรี่ไฟเลี้ยวดีแม็กเก่า
กด หมุน
แล้วก็หมุนหลอดออกมาได้นะครับข้อควรระวัง
กดหมุนดึง
เราอย่าจับ จับบนหลอดแก้วนะครับให้เอาอะไรลอง ใส่ลงไป
ดูมันมีล็อกอยู่ เข้าปุ๊บ กด
นะครับ
หมุน
กดหมุน
เดี๋ยวอีกด้านหนึ่ง
หมุนไป ข้อควรระวังอย่าสัมผัสโดนแก้วมันโดยตรงนะครับ
กดแล้วก็หมุน
โอเคเรียบร้อย อ๋ออย่าไปจับดิ
เอา
เมื่อกี้ผิดวิธีนะเดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องลองเปิดดูก่อนว่ามันติดไหม
มาเดี๋ยวเปิดให้
เข้าไปเปิดสวิตช์หน่อย นี่ครับ เราจะเช็คดู เปิดเลยเปิดไฟหรี่ โอเคติดนะครับไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว เปิดยังไฟเลี้ยว โอเคนะครับถ้าแบบนี้ก็แสดงว่าไฟเลี้ยวติดนะครับ โอเคมาใส่ เราได้เทสหลอดกันแล้วว่าใช้ได้เราก็จะเอากลับใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่คือการรีวิว
ใส่เลยเดี๋ยวถือกล้องให้ใส่เลย
ไปฝั่งนู้นดิ คุณก็มาใกล้ๆตรงนี้ต้องเปิดแฟลชด้วย
โอเค โอ้กล้องไม่โฟกัส
กลับไปหารูเดิมมันนะครับ หมุนหาไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวดิเอาเอาออกไปก่อน
โอ้
เอาออกไปก่อนเอาใครมา
มองไม่เห็นไงโอ้
อันนี้ครับ ก็จะทำการหมุน ที่กระจุกมันนี่ครับหมุนไปทางขวา เล็กหนึ่งนี่คือเข้าแล้วครับ เป็นงานเสร็จงาน ก็
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการใส่หลอดเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันดูนะครับ ถ้าแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับทั้งไฟหรี่ทั้งไฟเลี้ยวได้สองดวง ขอลากันไปก่อนครับคลิปนี้สวัสดีครับ